เมื่อคืนที่ผ่านมาพี่น้องคะเสียงวิหกค่ะ ไปทำการแสดงอยู่ที่บ้านนาแกนะคะตำบลหน้าหนองทุ่มค่ะอำเภอแก่งค้อจังหวัดชัยภูมิ พี่น้องคะก่อน หมอลำสิทำการแสดงตาเป็นเว้นบุญพี่น้อง สาดปูเต็มพลานเลยพี่น้อง เต็มอาญะเลยค่ะทางพี่น้องทางหน้าแกทางแก่งค้อชัยภูมินะคะให้การต้อนรับหมอลำเสียงวิหกอย่าง มากมายเลยค่ะพี่น้อง แต่พ่อที่ทำการแสดงพี่น้องขาทำการแสดงได้บ่ค่อนหลาย อุปสรรคของหมอลองหมอลำถือว่าเป็นอุปสรรคอันใหญ่ แล้วก็บ่อยากพ้อ ถือได้ว่ามันลำบากอีหลีพี่น้องสำหรับหน้าฝนนี่นะคะ เป็นพายุฤดูร้อนพี่น้องคะช่วงนี้ ตกก็ตกมาเอาโลดค่ะบ่มี ปีมีคุยเลยค่ะพี่น้องคะมื้อคืนที่ผ่านมาค่ะ หมอลำเสียงวิหกของเฮากะ แสดงได้แบบบ่เต็มที่ให้วางสันพี่น้อง คือคนไปให้กำลังใจมากมายกายกองแต่สิ่งที่บอสนกเสียใจที่สุดนั่นก็คือฝนตกห้ำพี่น้อง ฝนตกห้ำแต่ก็ได้แสดงอยู่พี่น้องแต่บ่เต็มที่นะคะ ไม่เต็มที่พี่น้องคะสำหรับมื้อคืนที่ผ่านมานะคะ บอสนกพงศกรเพิ่นก็ได้ออก มานะคะ บอกว่า โอ้ยพี่น้องครับสามารถเป็นจังซี่น้อว่าซั่นพี่น้องพากันไปส้นอยู่แก่ใดแน่น้อว่าซั่นฝนตกห้ำค่ะ พี่น้องคะ สิ่งที่หมอร้องหมอลำเพิ่นวิตกแล้วก็บ่อยากให้พ้อก็คือฝนตกห้ำนี่แหละค่ะ พี่น้องคะแล้ว คนที่ น่ารักแล้วคนที่ น่ายกย่องก็คือน้องอาอายพี่น้อง ฝนตกปานใดก็ขึ้นเคียงบ่าเคียงไหล่กับพ่อจ๋าขึ้นมาหาแฟนคลับ FC ขึ้นมาหาพี่น้อง พ่อช่วงใดพ่อที่น้องจะออกมาได้ก็ออกมานะคะได้มาทำการแสดงกับพ่อจ๋าได้มาร้องเพลงคู่กับพ่อจ๋าให้แม่ๆได้แฟนคลับ FC ได้หายคิดถึงอยู่ดอกค่ะ แต่ก็คือว่าเนาะค่ะมันเป็นเรื่องของ ฟ้าของฝนซึ่งเฮาเฮ็ดจั่งใดบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องมันเป็นเหตุสุดวิสัยมันเป็นเหตุจำเป็นอีหลีค่ะ แต่เสียงวิหกเฮาก็สู้ไปกับพี่น้องแฟนคลับ FC บ่หนีค่ะ เสียงวิหกก็บ่หนีคือกันค่ะพี่น้องค่ะ สู้ไปนำกันค่ะพี่น้องเป็นภาพที่น่ารักค่ะ แล้วช่วงที่อาอายสกุณาพรได้ขึ้นมาร้องเพลงคู่กับพ่อจ๋าพี่น้อง อันสุดยาวๆเพิ่นสีชมพูเนาะพี่น้อง เปียกอันหยังก่อเพิ่นเอิ้นเปื้อนขี้ตมหน่อยไหมพี่น้องฝนตกห้ำยางลุยขึ้นมา เพื่อสิมาหาแฟนคลับ FC เป็นภาพที่น่ารัก เป็นเด็กน้อยที่สู้อีหลีสำหรับอาอายสกุณาพรค่ะ ลูกสาวของพ่อจ๋ายืนเคียงปลาเคียงไหลกับพ่อจ๋าตลอดพี่น้อง เป็นภาพที่ประทับใจค่ะได้ออกมา ร้องเพลง ปล่อยน้ำใส่นาน้องแน่กับคู่กับพ่อจ๋านะคะ ขนาดเป็นเพลงมันๆค่ะพี่น้อง พ่อจ๋ากับลูกจ๋ายังสร้างให้เป็นหวานได้ค่ะ แฟนคลับ FC ก็ฟินไปตามกัน เพราะว่าเป็นภาพที่พ่อลูกเพิ่นเล่นกัน มันเป็นธรรมชาติดอกพี่น้อง แต่ว่าก็เบิ่งออกพี่น้องว่าพ่อกับลูกคู่นี้เพิ่นเป็นเติมเต็มให้ซึ่งกันและกันอีหลี บ่ว่าสิเป็นอ๊ะอาย สกุณาพรที่เหลือบมองสายตาของพ่อ พ่อเพิ่นมาเหลียวลงมาเบิ่งลูก เป็นอีหยังที่แบบบ่แปลกพี่น้อง ที่หลายคนก็อยากสิเห็นเนาะค่ะ ว่าอยากเห็นภาพโมเมนต์พ่อจ๋าลูกจ๋าค่ะ เห็นแล้วมันชื่นใจอะพี่น้อง มันเป็นคือแบบเราต้องการอยากเห็นภาพนั้น แต่เฮาก็เห็น เห็นแล้วเฮาก็พอค่ะพี่น้อง เฮาก็แบบว่าเนาะ เฮาก็บ่อยากให้เกินไปอะ บ่อยากให้เกินไป บ่อยากใช้คำว่าต้องเห็นแบบนี้ตลอด ต้องอยู่แบบนี้ทั้งคืนเนาะค่ะพี่น้องคะ เป็นภาพที่ผู้ใดเห็นผู้ใดก็อยากเบิ่ง บ่ว่ากันค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็อย่าไปกฎเกณฑ์ อย่าไปตั้งอีหยังกับน้องมากนะคะ สำหรับอ๊ะอายแล้วบอกเลยว่าแต่ออกมาเห็นเฮาก็ชื่นใจแล้วนะคะ แล้วมื้อแลงนี่พี่น้องคะ เสียงวิหคไปแสดงอยู่ที่จังหวัดเลยพี่น้อง โอ้ย ยายศรีเสียดายแฮง ตอนนี้ยายศรีขึ้นมาร้อยเอ็ดพี่น้อง บ่ได้อยู่อันภูเรือนำหมู่แล้ว ทีมงานสาวกุ๊กเขมราฐ บ่าวโจดีไซน์ เห็นเพิ่นเอิ้นแซะชวนกันอยู่ทางปู้นค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าสิไปหาบอสนก บอสนกว่าสิไปหาน้องอ๊ะอาย สกุณาพร ทางพุ้นเป็นตาฝนตกบ่เนาะ ฝนแฮ่งมักตกเนาะค่ะ ทางภูเรือทางจังหวัดเลย ฝนแฮ่งตกดีกว่าอยู่ทางร้อยเอ็ดอีกค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะพี่น้องขา บอกได้เลยว่าสำหรับทีมเสียงวิหคนะคะ เป็นอีหยังที่ดึงดูดใจ เป็นอีหยังที่แฟนคลับ FC ประทับใจ นั่นก็คือทุกสิ่งอย่างหรือว่าทุกคนในวงเสียงวิหค ออกมาทำการแสดงคือเต็มที่ทุกคนพี่น้อง เต็มที่ทุกคน เป็นบ่ว่าสิฝนตกหรืออีหยังกะซ่าง บ่ทำให้พี่น้องผิดหวัง พี่น้องบ่หนี หมอลำก็บ่หนีคือกันพี่น้อง เอาจนว่าสอดแจ้งพุ้นล่ะพี่น้อง ขอแต่ให้มีคนเบิ่ง ขอแต่ให้มีแฟนคลับอยู่หั่น แม่นฝนเซาก็ออกมาเต้ยได้คือเก่าค่ะพี่น้อง เป็นภาพที่ประทับใจแล้วก็เป็นอีหยังที่น่ารัก แล้วสิ่งที่สำคัญพี่น้องคะ ที่เว้าอยู่นี่ก็คือ ถึงแม้ว่าฝนตกขนาดนั้นล่ะพี่น้อง คือยายสิทธิ์ภูมิใจในเด็กน้อยผู้นี้อีหลีเด้ เว้าแต่เด็กน้อยผู้นี้คืออีหยังคือสู้คักแท้ ฝนตกกะดอบ่มีงอแงพี่น้อง บ่มีนิสัยของเด็กน้อย ป.5 ที่แบบงอแง ฉันบ่ไหวแล้ว ฝนก็ตก พี่น้อง น้องอ๊ะอาย สกุณาพร สมอีหลี สมกับเป็นลูกพ่อจ๋า สมกับว่าเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อีหลี เพื่อสิ่งนี้คือน้องอ๊ะอายเป็นคนที่ใจรักในอาชีพหมอลำ มักเสียงร้องเสียงลำ ไปเข้า ค่ายไปหยังจั่งซี้เพิ่นก็ลำก็ร้องให้หมู่เบิ่งพี่น้องเป็นภาพที่น่ารักบัดไปเข้าหมู่เพิ่นตัวน้อยๆเด้พี่น้อง แต่ว่าขึ้นเวทีวางมาดวางทรงเจ้าของได้แบบโอ้ยพี่น้อง เห็นแล้วก็ประทับใจเนาะค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้นะคะยายสิทธิ์ก็มาเว้าเกี่ยวกับหมอลำเสียงวิหกนะคะ แต่ละมื้อมีอีหยังมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังนะคะ มื้อคืนกับฝนตกห่ำนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามื้อแลงพี่น้องทางจังหวัดเลยอำเภอภูเรือทางพุ่นนะคะ ไปให้กำลังใจเสียงวิหกหลายๆค่ะนะคะ ไปให้กำลังใจน้องอาอาย ไปให้กำลังใจพ่อจ๋าไปให้กำลังใจทีมงานเสียงวิหกหลายๆค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะยายสิทธิ์กะขอฝากเรื่องเล่าดีๆ เกี่ยวกับเสียงวิหกให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบซ้ำนี้นะคะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ